สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มาชวนเพื่อนๆทำขาหมูอบเต้าเจี้ยวกันครับสูตรนี้เนื้อขาหมูนุ่มหนึบหนับคะน้าก็หวานกรอบส่วนน้ำซอสก็หอมเข้มข้นมากๆเลยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับแถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยครับใครที่กำลังมองหาเมนูปาร์ตี้ในช่วงปีใหม่นี้อยู่นะครับเมนูนี้ไม่ควรพลาดเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นขาหมูเลาะกระดูกออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ daddy ใช้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อไปเป็นคะน้าฮ่องกงประมาณครึ่งกิโลกรัมแล้วก็ปอกเปลือกส่วนที่แข็งๆออกนะครับต่อไปเครื่องตุ๋นเราก็จะมีรากผักชีบุบประมาณ สองถึงสาม รากกระเทียมบุบประมาณห้ากลีบหอมแดงบุบประมาณสามหัวปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะพริกไทยดำบุบหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับสุดท้ายเป็นน้ำเปล่าสำหรับตุ๋นประมาณหนึ่งลิตรครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเราใช้รากผักชีสองรากกระเทียมจีนประมาณห้ากลีบพริกขี้หนูประมาณยี่สิบเม็ดมะนาวหนึ่งลูกน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเปล่าประมาณสามช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราใส่น้ำมันลงในหม้อประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมบุบรากผักชีบุบหอมแดงบุบ พริกไทยดำบุบแล้วก็เต้าเจี้ยวลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอทุกอย่างเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ตัวเต้าเจี้ยวจะได้ไม่ไหม้นะครับ จากนั้นเราปรุงรสเพิ่มเลยนะครับใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งต่อให้น้ำซอสเดือดเลยนะครับ พอน้ำซอสเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ขาหมูหั่นชิ้นลงไปเลยครับ ตัวขาหมูเนี่ย daddy ซื้อมาจากในโลตัสนะครับเขาก็จะเลาะกระดูกมาเป็นชิ้นให้เรียบร้อยเลยนะครับเราก็แค่มาตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ครับข้อดีก็คือเราสามารถเลือกชิ้นที่มีมันน้อยๆแบบนี้ได้นะครับ daddy ก็เลือกมาแต่เนื้อกับหนังเลยครับ พอใส่ขาหมูลงไปแล้วเราก็เติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปเลยครับวันนี้เราใช้น้ำทั้งหมดประมาณหนึ่งลิตรนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝาตั้งต่อจนน้ำเดือดเลยครับ พอน้ำเดือดแล้วเราจะไม่ปิดฝาแล้วนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งเลยครับ เราก็คนเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งมันจะมีมันลอยขึ้นมาแล้วก็มีฟองลอยขึ้นมาเราก็ช้อนออกให้หมดเลยครับ วันนี้เราจะไม่เคี่ยวขาหมูให้เปื่อยนุ่มเหมือนกับข้าวขาหมูนะครับเราจะเคี่ยวแค่พอขาหมูเนี่ยเด้งๆเนื้อกรุบๆก็พอใช้ได้แล้วครับ ระหว่างที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆเราก็ต้องหมั่นมาคนด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวขาหมูอาจจะไหม้ตรงก้นได้ครับ พอเราลองใช้ทัพพีกดดูที่หนังนะครับตัวหนังมันจะนุ่มๆแล้วก็ตัดขาดได้แล้วก็แสดงว่าหมูเริ่มเปื่อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปเลยครับเราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปตั้งแต่ทีแรกนะครับเพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยมันจะไปรัดหมูทำให้หมูเนี่ยมันเปื่อยยากครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจนน้ำตุ๋นเนี่ยแห้งเลยครับระหว่างรอเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็ใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกโขลกให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บมะนาวน้ำปลาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันเราก็จะได้น้ำจิ้มแซ่บๆเอาไปจิ้มกับขาหมูแล้วครับ ตัวน้ำจิ้มนอกจากจะช่วยเพิ่มความจัดจ้านแล้วนะครับก็ยังช่วยตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเลยครับ เรากลับมาดูที่ขาหมูของเรานะครับหลังจากที่เราตุ๋นไปสักพักหนึ่งจนน้ำมันเริ่มงวดลงเหลือน้ำคลุกคลิกแบบนี้เราก็นำคะน้าลงมาลวกในน้ำตุ๋นเลยครับ เราใส่คะน้าลงไปแล้วเราก็กดให้จมน้ำนะครับจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งตัวคะน้าก็จะนิ่มแล้วก็ใสขึ้นแบบนี้เลยครับแสดงว่าคะน้าของเราก็สุกเรียบร้อยครับ วิธีการนี้ก็จะทำให้คะน้าของเราเนี่ยสีเขียวสวยสดใสแล้วก็มีความหวานกรอบด้วยครับ เราก็นำออกมาตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดจานรอไว้เลยครับ นี่นะครับตัวคะน้าก็จะมีความหอมของน้ำตุ๋นด้วยนะครับแล้วก็มีสีเขียวสดใสน่าทานมากๆครับ เรากลับมาดูที่ขาหมูตุ๋นของเราต่อนะครับหลังจากที่เราตุ๋นจนน้ำเกือบแห้งแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนๆก็ลองตักออกมาชิมดูนะครับถ้าเนื้อนุ่มแล้วหนังกรุบๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สูตรนี้เราจะไม่ตุ๋นให้เปื่อยเหมือนข้าวขาหมูพะโล้นะครับเราจะให้มีความกรุบๆเคี้ยวหนึบๆมันเพิ่มความอร่อยมากขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานเสิร์ฟคู่กับคะน้าลวกได้เลยครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับช่วยเพิ่มความจัดจ้านแล้วก็ตัดเลี่ยนได้ด้วยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขาหมูอบเต้าเจี้ยวครับ สูตรนี้น้ำซอสของเรามีความกลมกล่อมมีรสชาติหวานๆเค็มๆแล้วก็มีความหอมของเต้าเจี้ยวแล้วก็พริกไทยดำด้วยนะครับตัวเนื้อขาหมูก็มีความกรุบๆนุ่มๆเด้งๆเคี้ยวมันสู้ฟันมากๆเลยครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆตัดรสชาติแล้วก็เพิ่มความจัดจ้านด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือคะน้าลวกเนื้อกรอบๆหวานๆนะครับแนะนำให้ใส่เยอะๆเลยนะครับทานคู่กันแล้วอร่อยเข้ากันมากๆครับ เมนูนี้จะเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะครับ แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานจะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ